ล่ะหั่น
เขาเฮ็ดบ่ดีเขา
เออเฮ็ดบ่ดี บ่ถูกใจว่าไง
ลางคนบัดว่าของถือคนบ้านเฮาซุมบ่ทันได้อันนั้นอีหลี
แม่น
ของถือแต่บ่คิดเบิ่งว่ามันสิเบิดส่ำใดส่ำใด
บาดนี้บ่แม่นว่าของถูกซื่อๆเดะห่างคนจ้างแพงแต่บ่ได้ดีก็มีแม่นบ่ซั่นน่ะ
แต่กี้รถเขาอั่น รถแมคโครเฒ่าแก่แมคโครนี่ผมออกมาเฮ็ดงานนี่จังพ่อใหญ่บ้านหนองเม็กนี่มีรถไหลมีย้อนผมเด้ล่ะ
อืม
งานบ่ได้จอดพอดีว่าผมก็เฮ็ดให้เขาดีแท้ ผมก็บ่ได้บอกความอื่นนี่ล่ะผมเอ้า เขาไปขุดนาเจ้าห้างเจ้าได้ดินไปขายเขาบ่ได้ประโยชน์เขาสิให้เจ้าเพื่อประโยชน์ที่หยังผมว่าปากบ่ออกเลยล่ะมันความจริง
อืม ก็เฮ็ดบ่ดีไผสิเฮ็ดให้ไผสิให้เจ้าดินก็ได้แม่นบ่
เจ้าไปขุดนาข่อยเจ้าเฮ็ดทางห้างบ่เป็นประโยชน์เจ้าดินไปขาย สิให้เจ้าเพื่อประโยชน์ที่หยังผมก็ว่าจังซี่แหล้ว
อืม คือกันล่ะกับอยู่นาข้อยนั่น ให้ขี้ดินให้ซื่อๆซ้ำบ่นำข้อยซื้อดินนำอีกต่างหากเฮ็ดนาให้ข้อยนั่นบ่ห้วยทั้งหนึ่งน้ำพี่เนาะ
แต่คนสาวดินผมยังเฮ็ดงามกว่าซุเขารับจ้างเราว่าเอา
อืม
เลิกสาเก่านี่ผมลงไปขุดขึ้นมาเบิดล่ะ
ทั้งหนึ่งน้ำเพียงหำพี่เนาะทั้งหนึ่งน้ำพอท่วมหลังตีนเนาะก็ว่าเอา
วันนี้ลอกเขาก็บ่เบิ่งซำนี้ลอกเลิก ต้องเปียงน้ำมันแต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งระดับสิเปียงน้ำออกแต่มันหนีกัน เพราะลอกเราไปเอาน้ำออกบ่ได้ส่วนหลาย
มองได้ มองได้มีหินแฮงดันแฮงจกเอาเลือกเนาะมองได้บ่มีดินนั่นจกเคลียร์ๆไว้
คันผมลอกพอหินเหียก็คือก้นหินเหียออกเราขี้ดินถมพื้นให้เด้จังเฮ็ดนาได้ซุมเห็นอยู่จังได
แม่น มันก็ต้องจั่งซั้นแหล้วเนาะต้องบ่แม่นสิว่าเอาแต่ดินเอาแต่หม้องดีๆของเขาไปแล้ว เฮ็ดนาเขาบาดสิว่า
ถ้าว่ากันอิหยังเสียเวลาบ่อยู่ที่รถแคทใหม่ๆวัง3ปีพวกนึง เบิดงวดนำผมใน2ปีบ่ได้จอดเอารถมาไว้นำผม
อืม
รถแคทกับเทรลเลอร์คันหนึ่งสมๆแม่นมีแต่ผมมีงานเนี่ย
มาเอา มาถิ่มให้พี่เลยแม่นบ่
รถบ้านแดงน้อยมีแต่ผมบ่ไปเฮ็ดโทรมามีฮอดดินมีกินบ้าน ผมหลอกไปแต่หาเส้นอยู่เนาะ <laughs> หลอกหน้า
<laughs> เอาได้เบิดแหล้วหาเส้นก็เอาได้คือเก่าเลยมันอยู่กับฝีมือ
ว่าง่ายคันแดนเนี่ยพร้อมปั้นคันแดนเที่ยงปั่นไว้บรรทัดบรรทัดว่าก็ได้ซื้อกันซื้อดีเด้อ
อืม อืม
อยู่บ้านเราเด้อเขาสิไปเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นซื้อที่8ไร่ไปไถนาไปถมสาแต่งให้นาใหม่
แต่งให้หน้าใหม่พร้อมแม่นบ่
700-800เที่ยวหลายดินอยู่นั่นอย่างหลาย8ไร่ เอามาถมสาทั้งนี้ มีแต่เพิ่นบอกไปเฮ็ดมื้อใดก็ได้ไปเฮ็ดรถเดี๋ยวแล้วสิโอนเงินมาให้ เราก็ว่าซั่น
ก็
ผมบ่ทันไปเฮ็ดผม
บ่ฟ้าวเด้ท่าคือเก่าคือว่าล่ะติเฮ็ดยามใดมาเฮ็ดยามใดก็มาโลดข้อยบ่เอาคันใหม่ดอกข้อยสิท่าเจ้า
แม่น บักโคค่ำมาส่งดังถาตั้งปีไก่เด้เฮ็ดบ่ทันฝนมา
อืม แต่ปานยังบ่เฮ็ดคือเก่าเดะรถคันใดมาก็บ่เฮ็ด
บ่แม่นก็คือขอย้ายมาสุดถาอยู่พี่ก็ถาอยู่บ้านสม่วงมาบ้านสม่วงก็มาบ้านเจ้าของปีรุ่นยังไปมาอีกก็ถาคือเก่า
อืม <laughs>
ผม
เอาคันเฮ็ดดิน
บ่เห็นหลายวันเพราะรถเจ้าของใหม่ได้กี่ไปหลายวันอยู่มางปลามื้อนั้นคนไปจ้างดูว่าผมรถยางบ่ดีผมบ่ไปไป
เฮ็ด อืม
เนี่ยท่านมีเงินเนาะค่ากำปั้นเนาะผมเนาะ
ห่าเที่ยมาพ้อบาดเขากำลังหยุมต้นไม้สิว่าจั่งใดติ
บ่มีหยังเนาะรถปิกอัพมีหยังผมก็ขับรถรับจ้างได้มีมา
อืม
ซื้องัวซื้อหยังมีรถ แมคโครนี่ก็หาด้วยตัวเองเบิดบ่ได้ไปโกงผู้ใดบ่ได้หยัง
บ่ได้ขายนาไปซื้อคือหมู่เลยติ <laughs>
แม่นเขาเอิ้นว่าภูมิใจที่หาด้วยตัวเองบ่แม่นพ่อหาแม่หาไว้ให้
แม่น ถึงสิเก่าก็ช่างเรายังภูมิใจเราได้หาด้วยลำแข้งเราเองสิเก่าสิใหม่บ่ยัง
บ่เห็นสิมุดผมว่าใส่ดำซุมื้อบางใด
อืม
บัดนี้ขี่หอยขีดบ่ดีบ่กล้าใส่หอยสายพานเดียวอดเอา
เราหาไปหามาถึงสิได้คันใหม่ดอก
แต่มันไงแฮงก็ปิดประตูเปิดพัดลมอยู่ลางเที่ย
<laughs> เอาล่ะพี่น้องอีซู ตัวเล็กนะแต่เครื่องใหญ่นะ มันเป็นรถประกอบบ่คันนี้ เพราะว่าเครื่อง195เด้ แต่ที่แม่นนี่คัสซี่มันใหญ่ไหม คัสซี่ใหญ่เป็น รถจดประกอบ มันใช้เป็นหัวนอกนะ คุยกับคนเลยครับรถแมคโครเพิ่นก็เว้าดีๆ หารถลำแข้งมาแล้วว่า บ่ได้ขายหน้าซื้อเด้อบ่ได้เป็นหนี้พร้อม หนี้ก็เป็นอยู่แล้วว่าเพิ่นเป็นหนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะเป็นหน่อยเป็นหลายเท่านั้นล่ะว่าเพิ่นคนเฮามันมีหนี้เบิดคู่คนนั่นล่ะบ่เคยบ่มีหนี้ดอกจักสิหนี้น้อยหนี้หลาย คนพอคนทุกข์ก็เป็นหนี้ซ้ำคนทุกข์คนมีปานกลางก็เป็นหนี้ซ้ำปานกลางคนมีหลายก็เป็นหนี้หลาย ผมบ่เชื่อว่าคนแต่ละคนสิบ่มีหนี้ดอกจักสิมีน้อยมีหลายเท่านั้น มาแล้วอีล็อก อีล็อกสีม่วง ไปลูกพี่ สีตักพูนๆ กระบะแปะแตก ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานเจ้าของงานก็บ่อึดพี่น้อง บ่ว่าอาชีพใดคันเฮาซื่อสัตย์ ซื้อกินบ่หมดคดกินบ่นานคือเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะ เบิ่งเพิ่นตักดินแต่ละตักดู แต่มันใส่รถอีแตนนั่นใส่รถอีแตนบ่ตักเดียวพอรุ่นนี้ ห้องตายไวๆเพิ่นเอาใส่รถอีแตน บางคุณเจ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูกพี่มันเอียงไปด้านซ้ายมากแท้ มันสิขาดโซ่ขาดไปเส้นหนึ่งแล้วต้นโซ่ดึงบังฝุ่นเรา บังฝุ่นขาดแล้วบังฝุ่น ไม่โหลดนะพี่น้องควันก็ไม่ดำ นี่อุ้มๆเลย เลย โจกที่สองเลยนี่ ช้าแต่ชัวร์ เอาสวัสดีพี่น้องอย่างสวัสดีพี่น้องสวัสดีวันนี้อยู่กับออมสินออนทัวร์เหมือนเดิมครับ อยู่กับคุณปู่ เอาอีกบ่ลูกพี่ ฝาท้ายมันจะไม่ระเบิดหรอกบ่ มันทำไมเป็นอ้าๆ อย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวลูกพี่จะฟ้าวเข้าเกียร์ เท้าอีกจักตักก่อน ไป จัดเต็ม งานเที่ยวเด้อพี่น้อง บ่แม่นงานเหมา แต่งานเหมาสงสัยสิเป็นหกตัก หกตักนี่ ซุมรถ 10 ล้อ ซุมรถหกล้อแล่นรวมนี่จมพุ่นแล้ว แคนเตอร์ป่วยเลยพี่น้อง แคนเตอร์หายใจไม่ออก สงสัยเป็นโรคปอด ไม่เห็นมาวิ่ง ไป จวดให้ลูกพี่ ดินสวยเด้อ ผู้ไปมักไปถมที่ถมหยังนี่พอดีเลย ที่จริงถมที่เนี่ยบ่ต้องเอาดิน บ่ต้องเอาดินหินนะ เอาดินทรายนี่ถมแน่น แน่นดีกว่าหินอีก ซุมถมที่สร้างบ้านสร้างหยังนี่ เอาดินแบบนี้ ดีกว่าดินหินอีก เฮ็ดก็ง่าย มดแดงทรายก็บ่ค่อยมี ดินทรายนะ แต่ซุมมดแดงทรายอยู่ดีๆ มันซุมดินขี้หิน เพราะมันโป่งมันหยังมันไอ้ มดแดงมันขวดฮูได้ดี ซุมนี้มันสิ มดแดงทรายสิก้นฮูบ่ค่อยได้ มันดินมันแน่น เพราะพุ่นผมมักว่าถมที่เฮ็ดไฮ่ เฮ็ดดิน เฮ็ดดิน เฮ็ดเฮือน เอาดินแบบนี้ดีกว่านี่ ดินทรายนี่ แปลงขอบไปพร้อมเนี่ย เที่ยงจัดเด้อ สิพาย่าง ย่าง ย่างรอบ จั่งใด ฝีมือคุณปู่ เดี๋ยวพาเดินไปดู อันนี้เพิ่นสิสะที่นี่เด้อพี่น้อง เพิ่นสิจ้งไว้เด้อ เพิ่นสิสะที่เดินนี่ นี่เอาลงเดินหนึ่งหม่อง เพราะว่ามันต่ำๆ อยู่แถวนี้ เดี๋ยวพามาย่างรอเบิ่ง ฝีมือคุณปู่นี่ เบิ่งทะลุขอบข้าง ไฮ่นาเด้อพี่น้อง บ่แม่นขุดสา เพราะว่าดินมันสิค่อย ดินมันสิเริ่มลงสิ เพิ่นว่าหว่านปุ๋ยบ่ต้องลงจากรถเด้ ขี่รถอ้อมนาได้เลยนี่ ห้อยรถมานี่ พุ้น ทางมันสิอ้อม อ้อมไปพุ้น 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 โค้งแล่นลัดแล่นอ้อมไปก็ได้เบิดเลยไฮ่นา เรียบกริบ บ่ต้องย้านน้ำบ่ฮอด คล้ายๆ นาเพิ่น คล้ายๆ นาแปลงนี่ คล้ายๆ คือเป็นนาเป็นไอ้ มันเป็นฮ่องนะ ก็เลยตัดขอบ ตัดขอบทางนี้ ตัดขอบทางนี้กับตัดขอบทางพุ้น แต่ตรงกลางผมบ่ได้เอาดินนะ เพราะตรงกลางมันเลิกๆ อยู่แล้วนะ หม่องดิน หม่องหญ้ายังเขียวๆ อยู่นี่ หม่องนี้แปะบ่ได้เอาดินออก เอาแต่ขอบมัน เอาแต่ขอบๆ ทางนี้ รถเก่ารถใหม่บ่สำคัญเด้อพี่น้อง สำคัญอยู่กับคนขับ คันรถเก่าอย่างเก่งแน่ก็มันซ่ามันหยังมันโหลดมันหยังแน่ก็ กุงกี้อันพวกกุงกี้รวมๆเหลือๆนี่บ่ใช่ปัญหาดอก บ่ใช่ว่ากุงกี้รวมๆแล้วก็สิตักดินบ่ ตัดขอบบ่เสมอบ่แม่นเด้อพี่น้อง ก็เป็นส่วนหน่อยนะแต่ว่าส่วนหลายอยู่กับคนขับ เบิ่งมันตัดกันแท้ดูปานในปานดึงเสียกบรรทัด เสียเบิ่งนี่เบิ่งเรื่องริม เสียงจัดปานดึงเสือก เห็นบ่ ดึงเสือกไปเลย ฝีมือคุณปู่ไม่ธรรมดานะ ฝีมือคนขับพี่น้อง แล้วว่าเราไปอยู่รถแมคโครตั้งแต่ออกป.6 จบป.6 พุ่น ไปเป็นเด็กออยเลอร์อยู่กับรถแมคโคร ที่เดี๋ยวนี้พันโตเจ้าของเองมาเป็นเฒ่าแก่เองแล้ว เฒ่าแก่เราว่ารถใหม่เราก็ บ่อยากได้ดอกเพราะว่ารถใหม่มันหางวดมันยากนำงวดเจ้าสิ ได้งวดเขาดิ้น ทุรนทุราย ก็คือรถใหม่มันก็ดีเพิ่นแล้ว แต่หั้งบ่ดีสู้รถเก่าดอก รถเก่าบ่มีงวดมีเงียดบ่ได้ยากน้ำมัน ยากแน่แต่ซ่อมแน่นิดๆหน่อยๆ เห็นได้แน่รถ ตีนขาดๆแล้วก็ย่างได้คือเก่าแหละมันบ่ได้เกี่ยวกันดอก บ่รถแล่นเนาะรถย่างเนาะ เสียงนิ่มดีเด้พี่น้องควนบ่มีเลย บ่มีโดดบ่มีควน คันใส่จักหกตักนี่เป็นงานเหมาเลยแม่นบ่
ผมบ่ใส่ครับ
<laughs>
งานเหมาผมก็ใส่ซ้ำเก่าจะไปดิผมเหมาเด้บางนึงจะมาช่วงนึง
เป็นอันนี้งานเหมางานเที่ยวนี่
งานเที่ยวก็ใส่ซ้ำกันงานเหมาผมก็ใส่ซ้ำกันคือผมบ่ว่าอยากได้หลายว่าคันไหนใหญ่ใส่เขาหลายๆผมบ่เฮ็ด
บ่เกี่ยวติเหมาคันใส่หลายเลยก็แพ้รถหกล้อเขาคือว่าแล้วเนาะ
แม่นเลี้ยวตัวเขาคือกัน
นี่โตนเขาคือกัน
ก็เฮ็ดผมใส่ซ้ำกันว่าสิน้อยใหญ่ก็ซ้ำกันคนก็ว่าเอ้าคันนี้คือน้อยแต่บ่แม่นรถมันบ่ซ้ำกัน
รถกระบะอันบ่ซ้ำกันติ
เพราะว่าเขาเกี่ยวมันโคตรมากเขางานเหมาสิใส่จูหัวจูหัวก็เลี้ยวตัวรถเขาคือกัน
โอ้ยมันได้แหนบหักมาคู่หนึ่งสุดหนึ่งมันก็บ่น้อยเงินนั่นแล่นรถอยู่ แล่นรถจบงานเทื่อนึงก็บ่ได้ฮอดบ่ได้
แล้วรถดำมันหลายกันที่เอื้อนบ่ทุกคนผมก็บ่เอื้อนลำบากก็ร้อยขายดินเนี่ยอันนั้นเนี่ยผมตั้งบ่เอื้อนซื่อๆว่ารถบ่มีรถดำบ่หลาย
ลูกหลายพ่อพันแม่มาอยู่นำกันเนาะ
แต่ว่าถามว่าเฮ็ดเจ็บตัวหลายผมก็บ่อยากเอา
แม่น
คือพ่อใหญ่ฮีโน่ที่หนีออกไปบางนึงไปเรียนนำเขาก่อนแล้วรถห้างเนาะ ถามว่ามันสิยืนยาวไปซ้ำแต่คือผมบอกผมเฮ็ดอยู่ตลอดรถห้างก็ได้งานผมก็บ่ใครได้จอดซุมนั้นยังหน้าฝนเขาบ่มีเลยงานมั่งฟ้าคนสาเขาก็ถิ่มรถดำหนี
แม่น โอ้ยเขาก็ปารถดำที่มันเขา
นั่นล่ะ
เอาแต่รถแมคโครเขาเพราะรถแมคโครเขามีงวดเด้
ตอนที่ผมโทรนำเอิ้นผมบ่ง้อผมบ่เอิ้นผมบอกเมียบ่ต้องเอิ้นคันผู้สิมามันก็มาคือเก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาเป็นหยังที่ต้องไปเอิ้นงานก็เฮาผู้หาเขาเป็นผู้เลี้ยง ถ้าค่าเรียนประท้วงเอา140 150เฮาก็ได้เกี่ยวละ100คือเก่าเฮาตักดิน
แม่น
ถามว่าตำรวจก็ขอแต่เงินเฮาเนี่ยอะไรเนี่ยถามว่ามึงไปจับรถดำบ่ผมก็ว่าจังซี่แล้ว แม่นบ่ซั่นจะว่าเอา
<laughs> อิหยังก็มาเคลียร์แต่นำเฒ่าแก่แมคโครเด้อติ
แล้วก็ว่ารถคันนี้เบิดน้ำมันแล้ว ผมขับมาแต่รถบ้านเฮาบ่ทันได้มีอยู่ รถเคียงเท่าใดสิแล่นได้ระยะทาง
เอาคุณปู่ใส่กี่ตักคันนี้ อันนี้กระบะกระสูงกันนี่น้อง แต่ว่าใส่ส่ำงานเหมาเลยพี่น้อง เหมาหรืองานเที่ยวกันใส่ส่ำกัน อันนี้เราว่าคันใส่หลายก็แพ้รถหกล้อก็แม่นความเราหั่นล่ะ <coughs> ถามว่าแล้วไวแล้วช้าก็ถูๆไถๆกันไป ซอยๆกันไป คันเดียวว่างานเหมาสิเอาใส่หลายเลยก็เถ้าแก่รถแมคโครก็ได้ดีอยู่แหล้ว แต่ว่าพี่แหละมาแพ้เพิ่นผู้นี้เลย คืองอยาวแท้ คืองอยาวแท้ มันสิขันได้
โอ้ย ปล่อยมันเดียวทีเดียวเนาะ แล้วสั่งแม่ไอ้ว่าซ้ำนี่แม่พี่มา มันนี่ตัดออกเพื่อที่เขาขันได้แม่
เบิ่งดู เบิ่งดู เฮ็ดตัวแอลได้บ่ เฮ็ดให้เรายาวเดี๋ยวแล้วมันสิขันได้
บอกเมียว่าซ้ำนี้ง้อ มันไกลมาก มันสิเข้าหลุมแล้วมันซอกช่องปั๊มแม่ ต่อกันแม่
ใส่หัว บอก
เจ้าของคือเก่าล่ะ
บอกซ้ำหนึ่งเฮ็ดซ้ำหนึ่งติ
ว่าถ้าซ้ำนี่ก็เฮ็ดยาวเลยมัน 10 เซนมันก็นี่ ว่า 10 กว่าเซน โอ้ยเนาะ
เอาเฮ็ดประแจแล้วใส่ แล้วซื้อเหล็กหกเหลี่ยมมาเลย หกเหลี่ยมรุ่นนี้บ่มีขาย เขาเลยไปสั่งเหล็กอันนี้มาแล้วมาดัดเอา ดัดให้มันงอ แล้วว่าให้งอซ้ำหนึ่ง เมียเราไปเฮ็ดซ้ำหนึ่งแล้วว่า มันก็ต้องไปเฮ็ดเองแหละลูกพี่ ค่อยบ่ฮู้จักนำเฮาดอกผู้หญิงนะ ไป พอยังลูกพี่ ที่รอโต บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้านกันได้ลื่นดอกกันว่า บ่ต้องย้านกันได้ลื่นซ้ำกันติ
ต้องขอกันตั้งแค่คอนโทรลใหม่ พวกน้ำมันเอาลงหลายกว่าเร็ว
มันก็มาสิเงินขันได้ขันงอยาวปานนั้น
มันขันบ่ได้ดอกมันยาว
มันก็ซ้ำ มันก็ต้องเฮ็ดซ้ำประแจหกเหลี่ยมน้อยแล้วมันงอซ้ำ 3 เซน
7 เซน 5 เซน ไปได้ 10 กว่าเซนพุ่นเนาะ มันก็ติดเขาบ่ได้
เขาบ่ได้แล้ว สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาคุยกับโชเฟอร์ใหม่ เถ้าแก่เพิ่นน่ะ คุยกับเถ้าแก่ใหม่
ปล่อยน้ำมันหลายรถมันเร็วนะ บัดนี้เกียร์มันบ่ดีเลยก็คือตั้งแพคอนโทรลใหม่ ตั้งน้ำมันลง
ว่าสิมาเบิ่งบาดเพิ่นตั้งแพคอนโทรล มันบ่ได้เบิ่งดอก เพิ่นนั่นได้กุญแจมาบ่บาลานซ์กัน <laughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ออมสินออนทัวร์